งามงามจ้ะ มาจ้ะ มีเห็ดพิษอยู่ข้างๆด้วยนะ แต่เราเก็บเราระวังมากจ้ะ ไปอบก็เช็คอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ ความปลอดภัยของชีวิตสำคัญจ้า นี่ มันจะต้องบุ้มบุ้มแล้วก็ใต้ใบใต้ดอกเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เก็บผิดอันตรายจ้า นี่จ้า อืม นี่นะจ้าเห็ด trattkantarell เห็ดดำ ขาเหลือง ขาน้ำตาล มาเลยจ้า งามๆเลย แดดออก อุ้ย ดีต่อใจมากเลยจ้าตรงนี้ นี่จ้าแสงแดด <laughs> มองหา มองหาเห็ดจ้าทุกคน ใบไม้กับเห็ดก็จะคล้ายๆกันนะคะ กี้เราเห็นอยู่ อันนี้เก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราเห็นอยู่เมื่อกี้จ้ะ เดี๋ยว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  เธออยู่นะให้เห็นแวบๆอยู่นะ มาจ้านี่ อืม ขี้ดินจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าช่วงฝนมันตกแล้ว เวลาถอนขี้ดินติดมาเลยจ้ะ ว่าจะเด็ดก็กลัวมันจะหัก นะคะ นี่ งามเลย เห็นดอกเดียวไม่ค่อยอยากถ่าย แต่ว่าดอกนี้ใหญ่มากจ้ะ ส่วนมากก็ถ้าเจอดอกเดียวก็จะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดู จะเก็บใส่ กระป๋องเลย เมื่อดูนี่นะกำลังงอกเลยจ้ะ งามอยู่จ้ะ อืม ดอกละอ่อน กำลังน่ากิน แต่ความหนาวมาเยอะๆเขาก็จะไปจ้า เขาจะเปื่อยค่ะ เรียกว่าเปื่อย อืม นี่จ้ะ อ๋อ ไม่ค่อยเห็นแล้วจ้ะใบไม้ต้นนี้เขาโค่นลงมา นี่จ้ะ เขาโค่นลงมา แถวนี้มีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะมองไม่ค่อยเห็นเฉยๆ มันเป็นแบบเหมือนใบไม้เลย แล้วขามยาวแบบนี้มากเลยเนี่ย เนี่ยดูดิ มาจ้ะ การยาวๆเพื่อน นี่ การยาวๆ มีอีกไหม เหมือนเห็น นี่จ้ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ เพื่อน นี่ ก้านยาวมากเลย เห็ดทำไมก้านยาวขนาดนี้ เพื่อนดูดอกน้อยๆที่กำลังขึ้นเลยจ้ะ เดินมาหลายนาทีแล้ว เอ้ย จริงเลย มาจ้ะ ถ่ายมาตลอดเลยจ้ะ ไม่ได้มีอะไรเลยเดินมาก็ถ่ายมา ยิ่งพยายามรักษาแบตเตอรี่อยู่จ้ะ <laughs> นี่อีกนะ นี่อยู่ที่เดียวกันหมดเลยจ้ะ ลุงฝรั่งบอกว่ามันหนาวมากนะเธอ <laughs> เธอบอกลุงว่า ฉันอยู่ในป่าฉันไม่หนาวละ กำลังดีเลยอากาศสดชื่นมากเลย เพราะฉันใส่เสื้อหลายตัว เกือบจะไปแล้วนะจ๊ะ เห็ดนี้ <laughs> งามงามเพื่อนๆ นี่จ้ะ มันตัดไม่ค่อยได้นะ มัน มันจะเจอ เจอก้านหญ้าจ้ะ เพื่อนดูดิเห็ดหลบ <laughs> มาขึ้นมา เห็ดงามเลย จ้าทุกคนนี่นี่นี่ <laughs> ล้วงเอา นี่เหมือนจะจะแห้งเลยจ้ะ แต่ว่าก็ได้น้ำก็เลยยังรอด นี่ อุ้ยดีจ้ะมองไม่เห็นได้ได้เพื่อนๆนี่ นี่อีก เพื่อนๆเราเหยียบขออภัยจริงๆ เขาเรามองไม่เห็นเขานั่นนี่เราเหยียบเขา <laughs> ขออภัยจ้า ดอกนี้ก็เหมือนจะโรยลา ดีกดองจ้ะทุกคนโอ้ย ก้มสุดฤทธิ์เลยดอกนี้ <laughs> มาแล้วจ้าทุกคน บานแล้ว บานรอเรามาเก็บ เอาเลยจ้าเพื่อนๆ สี่องศาอู้ ดูเห็ดดิ เดินออกนะคะเนี่ย น่ะยาวเลย อ่ะเก็บก่อนกลับ หนาว แล้ว นะเธอ อันนี้เอาลุ้นลุ้นเอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลยจ้ะ ล่วงไปดอง เก็บ อันนี้จ้ะ ค้างอยู่ เอาแต่ดอกที่มันพอกินได้เนาะ อุ้ย ดอง อืม อืมได้เยอะเลยจ้ะ เพื่อนมาจ้ะนี่ เสียดาย ของ อืม เสียดายของจ้ะโดนมือเลย นี่จ้ะ แบตก็เหลือไม่เยอะแล้วจ้ะตรงเดินออกนี่พอดี เพื่อนล้นเลยแค่นี้ นี่อีกหน่อยหนึ่ง น้ำมูกไหลย้อยเลยตอนนี้จ้ะ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไม่ไหวแล้ว หนาว เพราะว่าลมมันพัดจ้ะ น้ำมูกย้อยเลยเรา อ๋ออด อดไม่ได้อีกแล้วจ้ะ เดี๋ยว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 อดไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆ เห็ดเห็ด
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะคะ <laughs> เราก็จะมีเรื่องราวในประเทศสวีเดนเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีข่าวออกมานะคะว่าข่าวในทีวีนี่แหละจ้า ก็เขาต้องการให้มีการล่าหมีนะคะ ประมาณ หกร้อย กว่าตัวค่ะ มีเยอะจนเกินไปถ้าไม่ล่าก็จะเป็นอันตรายกับผู้คนในบริเวณที่หมีและผู้คนอาศัยอยู่บริเวณใกล้กันนะคะ สวีเดนเป็นประเทศที่อนุรักษ์สัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวางเล็กกวางน้อยกวางใหญ่กวางมูสหรือว่าหมีนะคะ หรือว่าหมูป่าค่ะ ทุกๆปีก็จะมีการล่าสัตว์โดยต้องมีวิธีการค่ะ มีกฎของการซื้อตั๋วหรือว่าการล่าสัตว์ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้เขาก็กำหนดให้ล่าหมีค่ะ ส่วนส่วนมากก็อยู่ทางภาคเหนือค่ะ ประมาณ หกร้อย กว่าตัวค่ะ เพราะว่ามีเยอะจนเกินไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ Thanks for watching.